สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID line 092-834-2835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะพี่ชอบองค์ไหน สนใจองค์ไหนก็โทรมาได้เลยครับ ตามเบอร์นี้เลยนะครับ ID line ก็เบอร์นี้นะครับ วันนี้ผมมีมีดเก่าๆหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกวยนะพี่มาแบ่งปันนะพี่เดี๋ยวชมกันเลยนะครับ พี่ดูนะครับ ดูพี่เก่าๆเลยครับ ดูครับ ใบยาว 5 นิ้วนะครับ รวมดำด้วยก็ 9 นิ้วนะพี่เดี๋ยวผมมาออกให้ดูนะครับ นี่นะพี่ ดูนะครับ ดูครับเก่าๆเลยพี่ดูนะครับ เป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะพี่ดูครับ สวยเดิมมากพี่ดูนะครับ เก่ามากเลยนะครับ พี่ดูนะครับ ดูนะครับ เอาไว้900 บาทนะพี่เอา900 บาทนะครับเดิมๆเลยนะพี่ รายการต่อมาพี่อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อกวยนะพี่ดูนะครับ เก่าๆเลยนะครับ พี่ดูนะครับ เป็นมีดหมอหลวงพ่อกวยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เก่ากึกเลยพี่ดูนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะพี่มีมังกรคู่นะพี่ แต่ต้องไปเห็นด้ำจริงนะพี่จะเห็นชัดนะพี่อันนี้ เก่าจัดเลยพี่เก่าจัดนะครับ ใบยาว 5 นิ้วเท่ากันนะพี่รวมด้ำด้วย9 นิ้วประมาณ 9 นิ้วพี่รวมด้ำด้วยนะครับ ใบละ900 บาทนะพี่รายการต่อมาอันนี้ผมดูเป็นน่าจะเป็นกระดูกนะพี่ผมดูเป็นกระดูกครับดูครับ เป็นของหลวงพ่อกวยนะพี่ดูครับ ดูนะครับพี่ อันนี้เป็นของหลวงพ่อกวยนะครับ เอา700 บาทนะพี่เอา700 บาทครับ เป็นมีดปากกานะครับ ดูนะครับ เป็นมีด เล็กนะพี่มีดเล็กนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่เอา700 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเป็นเหรียญหูในตัวนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับเก่าๆเลยนะพี่เก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหูในตัวนะครับ เดี๋ยวตีกล้องให้ชมนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยพี่ สวยเดิมนะพี่ดูนะครับ มีจานด้วยนะครับ ดูครับมีเข็มด้วยพี่เห็นไหมมีขีด กองชีวรนะพี่ครับ แล้วก็มีขีดเนื้อเกินด้วยพี่เห็นไหมครับ ดูนะครับ มีเส้นผ่าองยันด้วยนะครับ ดูนะครับเป็นเหรียญหูในตัวนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ มีจานหน้าหลังนะครับ รายการนี้ผมเอา 700 บาทนะครับ700 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อกระไหลทองนะครับพี่สวยเดิมมากเลยนะครับดูครับ ดูเส้นนะพี่ เส้นขนแมวคมชัดเลยนะพี่ดูครับสวยเดิมพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับพี่ ดูครับสวยเดิมมากเลยนะครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยนะครับเหรียญนี้ผมเอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับรายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับเป็นเหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมนะพี่เป็นเหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมนะพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้พี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ ดูครับเก่าๆเลยนะครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทพี่600 บาทเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับรายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับดูนะครับมีเส้นขนแมวที่บ่าที่หูที่ศีรษะท่านนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมเลยนะครับ เหรียญนี้มีบ่านะพี่มีบ่านะครับเห็นไหมครับพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ มีบ่าสองข้างเลยนะครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่สวยเดิมแบบนี้พี่ผมเอา700 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อแดงอีกหนึ่งรายการนะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญปี13พี่เหรียญปี13นะครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากเลยนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากเลยนะพี่ดูนะครับ เป็นเม็ดผดเต็มเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับเหรียญนี้เม็ดผดเยอะอยู่นะครับพี่ ดูนะครับ เอา เท่าไหร่เดี๋ยวเอาไป600 บาทพี่เอาไป600 บาทนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ ปี13นะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับ ครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยครับดูนะครับ ดูครับ มีตาพระอินทร์ด้วยนะพี่เห็นไหมครับมีตาพระอินทร์ด้วยนะครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่หน้าตา คมชัดพี่เนื้อหาเก่ามากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับอันนี้เป็นพิมพ์ตัดช่อนะพี่เป็นพิมพ์ตัดช่อนะครับ รายการนี้ผมเอา เอา700 บาทพี่เอา700 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาพี่เป็นพิมพ์ขี้ตาพี่อันนี้เอามาจากในกระป๋องเลยพี่เขาใส่กระป๋องเหมือนกระป๋องคล้ายๆกระป๋องแป้งหรือกระป๋องอะไรเนี่ยพี่ดูนะครับ ดูครับอันนี้แงะมาจากในกระป๋องเลยนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้ดูเก่ามากพี่ดูน้ำทองนะพี่ครับพี่ จะมีเหมือนน้ำทองวิ่งด้วยนะพี่ดูครับ ดูครับผมได้มา2 องค์นะพี่ได้มาจากกระป๋องเขาเป็นพิมพ์ขี้ตาเหมือนกันเลยนะพี่ แต่เอาลงให้ดูองค์เดียวก่อนนะครับพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากครับ เอา700พี่เอา700 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จจิรดานะพี่ดูครับพร้อมกล่องเลยพี่พร้อมกล่องเลยนะครับดูครับ พร้อมกล่องเลยนะพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ ดูนะครับ ดูครับ เอา600 บาทนะครับเอา600 บาทนะครับเป็นพระสมเด็จจิตรลดาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี2482ครับเป็นเหรียญขอบกระบอกหนาๆพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกอันนี้เป็นบล็อกดอกจันโค้งนะพี่ตัวหนังสือโค้งนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าบล็อกตัวหนังสือโค้งนะครับเห็นไหมครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมนะครับเป็นเหรียญขอบกระบอกหนาๆเลยครับดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยมากนะพี่เหรียญนี้สวยมากเลยนะครับเอา600 บาทนะพี่600 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะครับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะครับหลวงพ่อเปลี่ยน สายใต้นะพี่หลวงพ่อเปลี่ยนสายใต้นะครับดูนะครับพ.ศ. 2472นะครับดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยนะครับ รายการนี้ผมเอา500 บาทนะครับ500 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น อันนี้เป็น นางพญาครับเป็นพระนางพญานะครับกุกำแพงเพชรนะครับเก่าๆเลยพี่ดูนะครับเก่าๆเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับพี่ เก่าๆเลยนะครับ รายการนี้ผมเอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงปู่ศุขนะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่ศุขน่าจะเป็นรุ่นแรกนะพี่ผมดูเป็นรุ่นแรกนะครับดูครับมีอุดผงขาวๆด้วยนะครับพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่ดูนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะสำริดเงินไหมพี่ น่าจะเป็นสำริดเงินนะพี่ดูครับ ผมดูเป็นสำริดเงินนะพี่ เอา600 บาทพี่เอา600 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะพี่วัดบางกระพร้อมนะพี่ดูครับเป็นเหรียญคล้ายทรงเสมานะครับพ.ศ. 2486นะพี่2486นะครับดูนะครับ สวยนะพี่สวยมากเลยนะครับดูเส้นขนแมวตามพื้นเหรียญนะครับดูนะครับ ดูเส้นเนื้อเกินคมๆเลยนะครับ หน้าตาคมชัดนะพี่ผมเอา600 บาทนะครับเอา600 บาทนะครับรายการต่อมานะครับเป็นพระผงสุพรรณนะพี่รายการนี้เป็นพระผงสุพรรณนะพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากเลยนะครับ ดูนะครับ นะครับมีรอยนิ้วมือด้านหลังเลยนะครับมีรอยนิ้วมือด้านหลังเลยนะครับ รายการนี้ผมเอา500 บาทพี่ผมเอา500 บาทนะครับเป็นพระผงสุพรรณจังหวัดสุพรรณบุรีนะพี่ดูมือผมใหญ่นะพี่ผมอ้วนนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับยังใหญ่กว่านิ้วมือผมอีกนะครับ เอา500นะพี่รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับอันนี้เป็นปี12รุ่นแรกเลยพี่เนื้อทองแดงลงดำนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดแบบนี้เลยพี่ดูนะครับดูเส้นขนแมวนะครับ วิ่งเยอะมากเหรียญรุ่นนี้เส้นขนแมวจะเยอะมากเลยนะพี่ดูนะครับ คมชัดหน้าตาคมชัดนะพี่ดูเหรียญไม่บวมนะครับดูครับพี่เหรียญไม่บวมไม่เบลอนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับผมเคยได้มาก่อนโหบวมๆนะครับเลยพี่เหรียญนี้ไม่บวมแน่นอนนะครับ สมัยเล่นใหม่ๆพี่ ไม่รู้ว่าเหรียญบวมไม่บวมเป็นยังไงนะครับพี่อันนี้จะเป็น เหรียญธรรมชาติเลยพี่เอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น หลวงพ่อทวดนะครับเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะพี่ ดูครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นปี06หรือ05นะพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญทรงน้ำเต้านะพี่ดูนะครับเส้นขนแมววิ่งเต็มเลยนะพี่ดูครับเห็นไหมครับ เส้นขนแมววิ่งเต็มเลยพี่ดูครับสวยเดิมพี่เอา เท่าไหร่ดิเอาไป 600 บาทครับเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อผางนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับดูนะครับบล็อกคงเคนะครับบล็อกคงเคนะครับสวยเดิมเลยนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับ บล็อกคงเคนะครับสวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยครับดูเส้นนะครับคมๆเลยครับ ออกปี12นะพี่ดูนะครับ จะมีเส้นขนแมววิ่งขึ้นที่บ่านะพี่ดูนะครับ ดูครับ สวย คมชัดเลยพี่สวยคมชัดเลยครับดูครับ ดูครับ สวยเดิมพี่ผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ ครับ ต่อมานะพี่รายการต่อมานะครับโอ้ผมลืมนะพี่ผมไปบอกบล็อกคงเคนะพี่อันนี้เป็นบล็อกคอน่าจะเป็นคอติ่งนะพี่ดูนะครับ แหมเข้าใจผิดพี่ขอโทษพูดผิด <laughs> ดูนะครับ จะมีติ่งนะครับมีติ่งนะครับเรียกก็บล็อกคอติ่งนะพี่ดูครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นลีลาเม็ดขนุนนะครับเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับดูนะครับ เก่าๆเลยพี่ดูนะครับเก่าๆเลยครับเอา500พี่เอา500นะครับเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ ทรงคล้ายๆข้าวหลามตัดนะพี่เป็นเหรียญแม่ย่าโมนะครับ ท้าวสุรนารีนะพี่พ.ศ. 2477นะครับสวยเดิมเลยนะครับดูนะครับ เป็นเหรียญแม่ย่าโมนะพี่พ.ศ. 2477นะครับเอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็นเขี้ยวนะพี่อันนี้ไม่ทราบที่นะพี่หลวงพ่อปานหรือเปล่านะพี่ ดูครับอันนี้เป็นเขี้ยวนะพี่ผมไม่ทราบที่นะครับ ดูครับ ดูครับ ดูพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับดูครับ มีจานด้วยนะครับพี่มีจานด้วยครับผมเอา600 บาทนะครับเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อจงนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับพ.ศ. 2485นะครับดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับดูครับ ดูครับ เหรียญนี้สวยเดิมพี่เอา600 บาทพี่เอา600 บาทนะครับรายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงปู่โต๊ะนะครับรุ่น2นะครับปี11นะครับมีพศข้างหลังนะครับ11นะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดนะพี่ดูนะครับเส้น ดูครับเส้นวงเดือนนะพี่คมชัดเลยนะครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา600พี่เอา600บาทนะพี่ราคาแบ่งปันเลยนะพี่600บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออี่นะครับวัดสัตหีบนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับดูครับสวยเดิมเลยนะครับดูครับ ดูครับ สวยเดิมเลยครับปศ2473นะครับดูครับ ดูครับถอนทหารก็มีขีดนะพี่คมชัดเลยครับดูครับเป็นเหรียญขอบกระบอกนะพี่ขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับรายการนี้ผมเอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่เหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่ดูครับสวยเดิมเลยครับดูครับ อันนี้จะเขียนว่าวัดแม่น้ำคูเก่านะพี่ดูครับนี่พี่เขียนว่าวัดแม่น้ำคูเก่านะครับ ดูพี่ดูเส้นคมๆนะพี่เห็นไหมครับ เส้นคมๆเลยนะครับพี่ ดูครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทพี่600 บาทนะครับสวยเดิมเลยครับเอา600 บาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่เป็น เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับวัดแม่น้ำคูเก่านะครับเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยปี04นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากเลยนะครับ ดูครับสวยเดิมจริงนะพี่สวยเดิมจริงนะครับ ดูครับ เหรียญนี้จมูกแตะนิดๆพี่ไม่เยอะนะครับพี่โหเหรียญหายากไม่เหรียญหายากนะครับดูครับ ดูครับมีจานด้วยพี่วอแหวนมีเนื้อเกินกองห่วงเหมือนมีปิงเกาะนะครับสระโอปิ้นนะพี่เหรียญนี้เอา700 บาทนะพี่700 บาทนะครับเหรียญนั้นหนาเลยพี่เหรียญนั้นหนาเลยนะครับ700 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับปี2482นะครับดูครับสวยเดิมพี่ดูครับหน้าตาคมชัดเลยพี่ดูครับเก่าๆเลยครับ ผิวหิ่งๆเลยพี่เป็นเนื้อปากก้านะครับดูครับผิวหิ่งๆเลยครับดูครับหูกลางด้วยพี่ด้านหลังหัวจะมีขีด2ขีดระหว่างคอนะครับดูครับไอ้4ขีดพี่บอก2ขีดดูครับมีจานที่ก้นนะพี่รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้เป็นเหรียญปี15นะครับวัดบางคลานนะพี่ดูนะครับนิยม สุดเลยพี่เป็นจอบใหญ่นะพี่จะมีจอบเล็กจอบใหญ่นะครับ นิยมนะพี่ในปี15นะครับดูนะครับ ดูนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองดูเส้นของแมววิ่งเต็มเลยครับ เอา เท่าไหร่ดีเอา500พอพี่เอา500นะครับสวยเดิมเลยนะครับรายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อกันพิมพ์ขอเบ็ดนะครับ ดูครับ ดูนะครับสวยๆเลยนะพี่ดูนะครับ เก่าๆเลยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันพิมพ์ขอเบ็ดนะครับ รายการนี้ผมเอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับรายการต่อมาเป็นพระสมเด็จนะครับรายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังนะพี่ดูนะครับ เก่าๆเลยพี่ดูนะครับ ดูครับเม็ดมวลสารเต็มทั่วองค์เลยพี่ดูครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายเปลือกหอย ดูครับก้นแดงก้นดำนะพี่ดูครับเต็มเลยนะครับ ดูครับ ดูนะครับขึ้นไข่เลยพี่ดูนะครับขึ้น คาบเต้าหู้นะพี่คาบเต้าหู้คาบ เต็มเลยพี่เอา500 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อโสธรปี2460นะครับดูครับ ดูครับสวยเดิมเลยนะครับ ดูครับ เหรียญนี้เอาไป600 บาทนะครับ600 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำนะพี่ดูนะครับปี05นะพี่พิมพ์ปั๊มซ้ำปี05นะครับดูนะครับสวยเดิมพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากเลยพี่สวยเดิมมากนะครับรายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะพี่วัดเครือวันนะครับสวยเดิมเลยนะครับ ดูครับเก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับสวยมากเลยครับ รายการนี้ผมเอา500 บาทนะครับตามด้วยต่อมาเป็นล็อกเก็ตนะพี่รายการนี้เป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะพี่ดูนะครับ หลังสิ่งนะพี่เป็นกระดาษหนังไก่นะพี่ดูนะครับหลังตะวันนะพี่ดูนะครับเอา600พอพี่เอา600พี่เก่าๆเลยครับต่อมารายการสุดท้ายพี่รายการนี้เขาบอกเป็นเดือยงูเหลือมนะพี่เจ้าของเขาบอกเป็นเดือยงูเหลือมนะครับดูครับ ดูครับสวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยนะครับดูครับ มี ถักเชือกเลยพี่ดูครับ ดูครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่ดูครับ เอา อะไรเอา500พี่เอา500 บาทนะครับ500 บาทนะครับ หมดแล้วพี่ท่านใดนะครับสนใจรายการไหนนะครับโทรมาได้เลยครับ 092-834-2835 หรือครับ ID line 092-834-2835 นะครับสำหรับวันนี้ผมขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับสนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนก็โทรมากันได้เลยนะครับสวัสดีครับ